เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กลุ่มกับผมกลุ่มว่างเปล่า มีสมาชิกดังนี้ 1. นายวิสิทธิ์เมืองกลาง 2. นายวิชัยพงษ์รัก และ 3. ผมนายอิทธิพลอินทวงศ์ กลุ่มของเราจะออกมาพูดบทความเรื่อง Power Supply
Power Supply เป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งในคอมพิวเตอร์ ที่เรามักจะมองข้ามมันไป แต่เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญ ถ้าขาดเจ้าตัว Power Supply ตัวนี้ คอมพิวเตอร์ก็เปรียบเสมือนกล่องเหล็กธรรมดา ใช้การอะไรไม่ได้ อุปกรณ์ Power Supply หรือเรียกชื่อหนึ่งว่าแหล่งจ่ายไฟ Power Supply มีหน้าที่หลักเปลี่ยนแรงดันกระแสสลับจากไฟบ้าน 220 โวลต์ให้เป็นแรงไฟตรง DC ที่คอมพิวเตอร์ต้องใช้ เจ้าอุปกรณ์ Power Supply ตัวนี้จะบรรจุอยู่ในบริเวณด้านหลังของคอมพิวเตอร์ Power Supply จะใช้เทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Switching Power Supply
เรื่อง Switching Power Supply ที่แตกต่างจากอุปกรณ์ Power Supply Switching Power Supply เป็นแหล่งจ่ายไฟตรงที่มีประสิทธิภาพในการทำงานสูงกว่า และมีน้ำหนักเบากว่า Power Supply เชิงเส้น Switching Power Supply ทำงานโดยแปลงแรงดันไฟสลับความถี่จาก Input ให้เป็นไฟตรงจากนั้นเปลี่ยนกลับไปเป็นไฟสลับที่ความถี่สูง และส่งผ่านหม้อแปลงเพื่อลดแรงดันลง และผ่านวงจรเรียกกระแสและกรองแรงดันเพื่อให้ได้ไฟตรงอีกครั้งหนึ่ง Switching Power Supply ประกอบด้วย 2 ส่วนใหญ่คือ วงจรฟิลเตอร์และเรกทิฟายเออร์ทำหน้าที่แปลงแรงดันไฟสลับเป็นไฟตรง ทำหน้าที่แปลงไฟตรงเป็นไฟสลับความถี่สูง และแปลงกลับเป็นไฟตรงโวลต์ต่ำ และวงจรควบคุมทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของคอนเวอร์เตอร์ เพื่อให้ได้แรงดันเอาต์พุตตามความต้องการ
ส่วนผมจะมาพูดเรื่องการซื้อ power supply Power supply ที่มีขายตามท้องตลาดนั้น มีหลายกำลังวัตต์ให้เลือกตั้งแต่ 200 วัตต์จนถึง 400 วัตต์ การซื้อ power supply ให้มีความเสถียรต่อคอมพิวเตอร์ของเราควรดูจากฉลาก PSU ของคอมพิวเตอร์เพื่อให้มีความเสถียรและความ support อุปกรณ์ power supply เราใช้ทรัพยากรหรือว่ามีอุปกรณ์ ต่อมากน้อยเพียงใด อุปกรณ์ในคอมพิวเตอร์กำลังวัตต์ที่อุปกรณ์ใช้คือมี หน่วยประมวลผลหรือ CPU มีกำลังการกินไฟตั้งแต่ 15 ถึง 40 วัตต์ เมมบอร์ด มีการกินไฟตั้งแต่ 20 ถึง 30 วัตต์ ฮาร์ดดิสก์มีการกินกำลังไฟตั้งแต่ 5 ถึง 15 วัตต์ CD-ROM Driver มีการกินไฟตั้งแต่ 10 ถึง 25 วัตต์ หน่วยความจำหรือแรม มีการกินไฟตั้งแต่ 5 ถึง 11 วัตต์ การ์ดจอ มีการกินไฟตั้งแต่ 20 ถึง 30 วัตต์ การ์ด PCI เช่น การ์ดเสียง การ์ดโมเด็ม หรือการ์ดแลน มีการกินไฟตั้งแต่ 4 ถึง 5 วัตต์ กลุ่มของเราก็ขอจบการเสนอบทความเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ